ดีออโต้
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบที่ ดี Auto Used Car สยาม Nissan อุบลค่ะ แล้ววันนี้โอมี PPV รถ เจ็ด ที่นั่ง สไตล์ครอบครัวราคาไม่แพงมาฝากแฟนเพจ ดี Auto Used Car ทุกท่านเลย คันนี้นี่ก็คือ Chevrolet Trailblazer สองจุดแปด แอล ที ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวโอจะพาไปชมความสวยรอบคันของเขาค่ะ คันนี้เพิ่งได้มาใหม่ๆเลยนะ สีฟ้าสวยมากๆ กระจังหน้าของเขาเป็นแบบโครเมียมนะคะ สไตล์ดุดันในรูปแบบของเชฟเขาแล้วก็ไฟหน้าของเขานะคะ คุณผู้ชมคะเป็นไฟแบบฮาโลเจนเนาะมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า เป็นไฟลูกแก้วสวยมากๆ เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆคันนะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวโอพามาชมยางของคันนี้เนาะขอบยางของเขา สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ คุณผู้ชม ปียางรถปี สิบสี่ นะ แต่ว่ายางปี ยี่สิบ นะคะ คุณผู้ชมคะก็ดอกยังโอเคอยู่นะ สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยแหละ กระจกมองข้างของเขาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างอยู่กับกระจกแล้วเรียบร้อย พร้อมฟอนต์ตัวหนังสือ Trailblazer แบบนี้เลยค่ะ มือจับของเขานะคะ ใส่เบ้ากันรอยมาให้เราเรียบร้อย มือจับก็จับถนัดมือมากๆเลยนี่เลยค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถ ตัดด้วยโครเมียมที่เป็นเบ้ามือจับก็เรียกได้ว่าสวยงามลงตัวมากๆ มาพร้อมคิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่าสวยเดิมรอบคันเลยทีเดียว ในส่วนของด้านหลังของเขานี่เลยค่ะ ไฟดวงใหญ่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะ มาพร้อมที่ปัดน้ำฝนเนาะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เราเรียบร้อย เป็นสัญลักษณ์กับเชฟของเขาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะชื่อรุ่นของเขาเนาะ Chevrolet สองจุดแปด Duramax ดีเซลนะ อ่า นี่ค่ะ อันนี้ก็ Trailblazer แอล ที แซด คันนี้ด้านหลังของเขาก็มีไฟทับทิมมาให้เนาะ ด้านล่างก็เรียกได้ว่าสวยงามมากๆ มีที่อันนี้สามารถลากจูงเนาะคันอื่นๆได้ด้วยนะ แข็งแรงมากๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมความสวยภายในกันต่อนะคะ ว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง มาตอนนี้เดี๋ยวโอพามาชมความสวยภายในของตัวรถกันต่อนะคะ ว่าคันนี้เขาเป็นยังไงกันบ้าง นี่เลยค่ะด้านในเป็นพวงมาลัยสามก้านแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุจากตรงนี้ได้เลย ฟังก์ชันของเขาวิทยุสามารถรองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สาม ได้นะคะ คุณผู้ชมคะตรงนี้สามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันเสียงเพราะมากบอกเลยแอร์ในส่วนของแอร์ของเขานะ เป็นแอร์แบบสามตอนนะคะ มีแอร์ด้านหน้าตรงนี้เนาะตรงกลางนี่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังแถวเบาะหลังแถวสามก็มีแอร์มาให้แล้ว เรียกได้ว่าครบมากๆ เป็นเกียร์แบบออโต้เนาะสำหรับคันนี้รถปี สองพันสิบสี่ ช่องเก๊เก็บของเก็บสัมภาระ อันนี้สามารถแยกสัดส่วนได้นะ อันนี้น่าจะใส่เป็นพวกบัตรหรือพวกอะไรที่เราหยิบจับได้ใช้ง่ายๆเนาะนี่ก็เป็นเอกสารทั่วไป นี่ค่ะ ตรงนี้สามารถเปิดขึ้นเก็บของได้นะ เล็กๆน้อยๆเนาะเก็บเหรียญหรือเก็บบัตรอะไรเงี้ยอ่ะแอบดูนิดนึงตรงนี้ของเขามีอะไรบ้าง กระจก เดี๋ยวโอเปิดให้ดู นี่คุณผู้ชมหาดูกระจกตรงนี้เราเปิดดูแล้วไฟก็จะติดแบบนี้เลยนะ เพิ่มแสงสว่างให้เราในห้องโดยสารได้ดีมากๆ ดูดูข้างนี้บ้าง นี่ข้างนี้ก็ไม่แพ้กันเลย มีมาให้แบบว่าในรถปี สองพันสิบสี่ เรียกได้ว่าว้าวมากๆนะ เดี๋ยวไปชมห้องโดยสารด้านหลังกันต่อเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามานั่งให้ชมด้านหลังห้องโดยสารตรงกลางเนาะนี่เป็นแถวกลาง ก็เรียกได้ว่าเป็นรถเดินทางไกลได้นี่คันนี้ก็เหมาะมากๆนะ เพราะว่าสามารถนั่งได้หลายคนแล้วก็กว้างขวางนั่งสะดวกสบายมากๆ คุณผู้ชมคะเหยียดแข้งเหยียดขาได้สบายๆเลยนะ เฮดรูมบอกได้เลยว่าเหลือเยอะมากสามกำปั้น <laughs> ยังได้อีกนะ ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลย เดี๋ยวโอจะพามาพับเบาะให้ดูว่าคันนี้เขาพับเบาะได้เยอะขนาดไหนอ่าสามารถพับได้ทั้งหมดเลยนะในแถวกลางเดี๋ยวแต่ว่าขออนุญาตพับแถวนี้ให้ลูกค้าดูแล้วกันเนาะอ่านี่ค่ะพับได้แบบนี้เลยนะ นี่สามารถเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ได้อีก เราอาจจะไปตลาดหรือว่าเดินทางไกลแล้วไปซื้ออะไรที่มันมีความสูงเนาะตรงนี้ก็เพิ่มวางได้แบบว่าโหสุดยอดมากๆอ่าคันนี้ก็เป็นเบาะผ้าเนาะแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากให้เราหุ้มเบาะหนังให้ อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ คุณผู้ชมคะแจ้งกับเซลล์ได้เลยนะอ่าเดี๋ยวไปชมเบาะหลังแถวหลังกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ในส่วนของด้านหลังของเขาอย่างที่บอกไปเนาะเป็นสามารถนั่งได้ แต่ถ้าเราไม่มีใครนั่งเราอยากพับ เพิ่มพื้นที่เก็บของก็พับได้เรียบแบบนี้เลยนะ พับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะอ่านี่เลยค่ะเรียบราบเรียบไปกับรถแบบนี้มีที่วางแก้วเนาะตรงนี้ฝั่งโน้นก็มีนะคะ ก็ให้มาสวยงามแล้วก็ให้ออปชั่นมาแบบพอเหมาะกับการใช้งานมากๆ เดี๋ยวโอจะพาไปชมโครงสร้างรอบตัวรถกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูโครงสร้างรอบตัวรถเดี๋ยวโอจะพาไปดูเลขไมล์ของคันนี้กันค่ะอ่านี่ค่ะ เลขไมล์ของคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเดี๋ยวไปชมโครงสร้างรอบคันกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพามาชมโครงสร้างรอบตัวรถกันว่าเป็นยังไงกันบ้างในแต่ละข้างเนาะจุดอ่าเม็ดอาร์คเนาะที่เขาดูกันนี่เลยค่ะ สวยงามทุกจุดเลย รูกลมทุกจุดเลยอ่าแกะให้ดูแบบนี้เลยค่ะ โครงสร้างเดิมทั้งคันจริงๆค่ะ คันนี้รับประกันได้เลยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนน็อตเดิมอ่าให้ดูน็อตข้างนี้นิดนึงค่ะนี้เป็น mark จุดจากโรงงานนะ ยังอยู่สวยงามแบบนี้เลย เดี๋ยวไปชมข้างโน้นกันต่อนะคะ คุณผู้ชมค่ะอ่าเดี๋ยวแกะข้างนี้ให้ ลูกค้าดูนิดนึงเนาะนี่สวยเดิม อยู่ครบทุกจุดเลยสวยงามมากๆ ด้านนี้กันต่อเลยค่ะ แน่นนิดนึง นี่เลยค่ะ ดูน็อตตรงนี้นะคะ ขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูน็อตตรงนี้ น็อตเดิมทุกจุดจริงๆ mark จุดเพจสภาพสมบูรณ์มากๆ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะไปชมห้องเครื่องกันต่อนะคะ ว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องเครื่องค่ะว่าคันนี้ห้องเครื่องเขาสภาพเป็นยังไงกันบ้างเนาะสวยเดิมอย่างที่โอการันตีไว้หรือเปล่าไปชมพร้อมกันเลย สภาพน็อตต่างๆ เหลี่ยมมุมสวยเดิมมากๆ คุณผู้ชมนี่เลยดูนี่เลยค่ะน็อตเดิมน็อตไม่ขยับจริงๆนี่สภาพห้องเครื่องสมบูรณ์แบบนี้เลย แผ่นกันความร้อนเนี่ยค่ะ ยังไม่คืองานเรียบร้อยมากไม่มีชำรุดเลยนะ สติกเกอร์มอกสภาพยังเอี่ยมๆแบบนี้เลย คมชัดทุกตัวอักษร รถราคาไม่แพงแล้วก็ได้รถที่แบบสีสวยคุณภาพดีโครงสร้างเดิมทั้งคัน วันนี้ราคาถูกมากๆ ราคาคันนี้นะ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครเครดิตดีนะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะออกรถได้ทุกอาชีพ ออกรถได้ทุกจังหวัดที่ดีออโต้ยูสคาร์ของเรานะ หากใครสนใจสามารถโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า สอง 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 ห้า หรือจะเข้ามาชมรถจริงได้ที่ดีออโต้ยูสคาร์สยามนิสสันอุบล อยู่เส้นสยางกูลขาเข้าเมืองนะคะ ติดกันกับยูปาร์คคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ อยากฝากไว้ให้คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่มองหารถเจ็ดที่นั่งรถสไตล์ครอบครัว ราคากลาง ๆ เนาะสามารถจับต้องได้ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ Chevrolet Trailblazer สองจุดแปด แอล ที แซด ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ
D Otto.